เทศวันที่2บกุมภาพันธ์2 5็7ณวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีที่ท่านจัดไว้ว่า,วาบ่อนความกังวลก็คือเรื่องของเรานี่ มันกังวลดีแ่บที่เราถามกันเนี่ยล้วนแล้วออกจากความสงสัยทั้งนั้นก็ไปก็สงสัยจะมาก็สงสัยอยู่ก็สงสัยเกิดก็สงสัยตายก็สงสัยแต่ก็พ้นจิตผู้รับภาระไปไม่ได้ตัวเองก็เป็นผู้สงสัยแต่ภาระทั้งหมดก็มารวมอยู่ที่ผู้สงสัย ฉะนั้นท่านเองสอนให้พยายามแก้ไขตนเองโลกกว้างแคบไม่เป็นปัญหาอันไรไม่เหมือนหัวใจที่คับแคบต่อตนเองดวงใจถ้ามีความคับแคบต่อตนเองแล้วชีวิตจิตใจก็รู้สึกว่าคับแคบลงด้วยกันโลกแสนกว้างก็คับแคบเข้ามา สิ่งของเงินทองมีมากมีน้อยก็กลายเป็นของคับแคบเข้ามาทุกๆสิ่งที่เคยเกี่ยวข้องกันกลายเป็นของคับแคบเข้ามาด้วยกันต,ตามๆก,กันกับดวงใจดวงนี้คนที่ตัดสินใจในทางที่ผิดถึงฆ่าตัวตายก็เพราะความคับแคบของใจ เมื่อเป็นเช่นนั้นเราควรจะสนใจในต้นปัญหาที่ทําให้โลกกว้างแสนกว้างคับแคบเข้ามาทําชีวิตจิตใจของเราซึ่งเป็นของมีคุณค่าให้เป็นของคับแคบเข้ามา,มาพยายามแตก้ไขสอดสอง มองดูทางมาของตนไม่มีทางมันมาไม่ได้ไปไม่ได้ไม่มีฐานไม่มีที่ก็อยู่ไม่ได้จิตนี้ไม่มีกรรมก็อยู่ไม่ได้มาก็ต้องกรรมพามาอยู่ก็ต้องกรรมพาอยู่ไปก็ต้องกรรมพาไปเพราะกรรมอยู่กับหัวใจผลของกรรมก็อยู่กับดวงใจ เรื่องดีเรื่องชั่วจริงไม่นอกจากเรื่องของใจเรื่องสุขเรื่องทุกทุกอย่างจึงรวมอยู่ที่นี้เพราะนี้เป็นศูนย์กลางของโลกเป็นศูนย์กลางของธรรมเป็นศูนย์กลางของความดีความชั่วสุขทุกเป็นศูนย์กลางของความโง่ความฉลาดทุกอย่างรวมอยู่นี้หมดใจจริงเป็นเท่าปัญหาสำคัญในบุคคลแต่ละหลายละลาย ได้ที่มีความพยายามคลี่คลายปัญหาสิ่งมีอยู่กับตัวให้ค่อยเบาบางลงไปโดยอุบายวิธีผู้นั้นก็จะรอดจากปัญหาไปได้เป็นชั้นๆความคิดก็เป็นกรรมอันหนึง่ง ออกมาสู่ทางนอกก็เป็นการพูดกันจาเป็นกรรมออกมาเป็นชั้นชั้นจิตผู้เคยท่องเที่ยวไปมาหาสู่ในโลกนี่เป็นเวลานมนาน เหตุใดจริงไม่รู้ร่องรอยของตนที่มาที่ไปที่อยู่นี่สำคัญพระพุทธเจ้าก็ไม่ทราบว่าจะตระัสธรรมบทใดลงไปที่จะให้สมกับเรื่องของใจที่โง่ต่อต,ตัวเองถึงขนาดนี้เป็นตรัสว่าอวิชชาที่โง่ต่อเรื่องของตัว ที่เป็นมาขนาดไหนไม่สราบทั้งนั้นทางกรรมนั่นสั่งสมทุกวันทั้งดีทั้งชั่วผลจิงเป็นเครื่องสืบต่อกันเป็นลำดับทั้งดีทั้งชั่วสับสนปนเปนกันไปภายในใจดวงนี้ บเรื่องมาคบูชาตามสติกำลังความสามารถเท่าที่จำได้บ้างให้มันราท่านผู้ฟังทั้งหลายให้ทราบเบื้องต้นแห่งมาคบูชาปรากฏขึ้นจาก พระอระหันต์พันสองร้อยห้าสิบองค์ที่ได้เข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้รับอาราธนาต่างท่านก็ต่างมาพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงวิสุทธ,ธิอุโบสถให้บรรดาสาวกอรหันต์เหล่านั้นฟังรวมหัวใจแห่งพริศาสนาลง ย่อๆว่าสัพพปาปะภาษาอกรานังการไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่งสกิตตะปริโยตะโยรปาอักุชลสู้ประสัมปะดาการยังกุศลคือความฉลาดให้ถึงพร้อมสกิตตะปริโยร์ปะนังการทำจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนังนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอนุปวาโดการไม่กล่าวลาแแกบุคคลผู้อื่นให้รับความเสียอกเสียใจอนุปคาโตไม่เบียดเบียนและทำลายคนอื่นหรือสัตว์อื่นให้รับความดดเด,ดลอนหรือเสียหายไปน ปาติโมเขจะสร้างมารูให้สังรวมอยู่ในพระโอวาทที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้แล้วอย่างไรประจําเพศของตนหนึน่งมัตตันยูตาจะผัสตัดนี้เป็นผู้รู้จักประมาณในการขบการฉันหนึง่ง ปันตัญจะเสยนาสนังให้เป็นผู้ยินดีในที่นอนที่นั่งอันสงัดอธิกิตเตจายโยโคประกอบจิตใจของตนให้มีความยิ่งขึ้นไปเป็นนํำหนักนะเอตังบุทานาสาสนางังนี่ก็เป็น คำสอนของพระพธธุทธเจ้าทั้งหลายอีกเหมือนกันมีหัวข,ข้อธรรมย่อๆเป็นเทววาทของพระพธธุทธเจ้าทุกๆองค์ได้สั่งสอนสาวกและบริษัททั่วๆไปตามแต่จริติใสมาเป็นลำดับเต็มถึงพระพธธุทธเจ้าของเรา การไม่ทำบาปทั้งปวงไม่ไม่ว่าบาปประเภทใดแต่เอว่าข้อนีนะ้ในขณะนั้นสอนบรรดาสาวแสดงให้บรรดาสาวกอาหารทั้งหลายฟังการยังความฉลาดกุศลให้ถึงทอม คนเราไม่มีความฉลาดก็ไม่สามารถจะได้ความสุขความเจริญหรือสมบัติมาเป็นเจ้าของต้องขึ้นอยู่กับความฉลาดผู้ดำเนินการของที่ก็ต้องฉลาดเป็นคนโง่ก็ไม่ทันเขาไม่ว่าการงานชนิดใดต้องอาศัยความฉลาดรอบครอบอยู่ในง,งานนั้นๆจึงจะได้ผลเท่าที่ควร หากความฉลาดได้ด้อยไปเสียผลก็ต้องด้อยไปทํานองเดียวกันการไม่ทาบาปก,ก็ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็พอทราบแล้วเพราะปัญหาทั้งหมดที่เราได้ถามกันนี่ก็ดีแล้วเราได้ปฏิบัติต่อพระศาสนามาเป็นเวลานานก็ต่างก็ทราบกันแล้วว่าบาปเป็นยังไงบุญเป็นยังไงซึงมาอธิบายมากมาย การทำระาจิตทั้งตนให้ผ่องใสนี่เป็นรังแห่งความสุขหรือเป็นจุดสำคัญแห่งความสุขรวมอยู่ที่จิตใจมีความผ่องใสถ้าจิตใจมีความมัวหมองหรือเดือดร้อนแล้วเราจะอยู่ในปราสาทเจ็ดชั้นก็เจ็ดชั้นเพียงปราสาทแต่ใจของเราก็ร้อนเหมือนไฟมีสมบัติพระสถานมากน้อยไม่เป็นบันถ้าใจมีความเุนร้อนแล้ว ท่านจึงสอนให้ทําใจให้เย็นเมื่อใจมีความเยือกเย็นแล้วสมบัติทั้งหลายมีมากน้อยเป็นคุณด้วยกันทั้งนั้นเป็นประโยชน์สําหรับเราเราจะนําไปใช้อะไรก็ได้ผลได้ประโยชน์ให้เราผู้เป็นเจ้าของได้รับความสุขความจเจริญถ้าใจมีความเดือดร้อนสิ่งทั้งหลายก็เริ่มจะก,กลายเป็นโมฆะข,ขึ้นมาภายในบุคคลผู้เดือดร้อนนั้นท่านเดือดร้อนจนไปจปนถึงกับเสียจริต ผิดคนธรรมดาไปแล้วกลายเป็นบอเป็นบ้าไปแล้วสมบัติทั้งหลายก็เริ่มจะเป็นโมฆะไปหมดนะทินและยิ่งตายไปเสียแล้วก็ยิ่งเป็นโมฆะร้อยเปอร์เซ็นต์นี่งขึ้นอยู่กับหัวใจดวงเดียวี่ท่านต้องพยายามอบวมใจให้มีความสงบเยือกีย็นอย่าเห็นสินใดว่าเป็นของมีคุณค่ายิ่งกว่าตัวของเราย่นเข้าไปอีกว่ายิ่งกว่าหัวใจดวงนี้ ถ้าเห็นสิ่งอืง่นมีคุณค่ายิ่งกว่านี้จนลืมจุดสําคัญแล้วนั่นแหละคิดอาจจะกลายเป็นเสียงเส็ดท้าของสิ่งทั้งหลายถึงกับทําตัวให้เสียไปได้เพราะสิ่งนั้นนั้น,น,นก็ได้ทำมากูจะสู้ประซัมประดาก็คือให้ฉลาดรอบรู้ว่าสิ่งใด ที่เป็นต้นแห่งคุณค่าทั้งหลายเฉพาะเรื่องของเราก็คือใจเป็นของมีคุณค่าเราจะแสวงหาสิ่งใดมาเป็นเครื่องเยียวยารักษาก็เพื่อจะมาบำรุงของที่มีคุณค่านี้แต่เราอยากทำจนเลยเถิดจนถึงกับว่าสิ่งทั้งหลายนั้นกลายเป็นของมีคุณค่ายิ่งกว่าธรรมชาตินี่เสียแล้วมองข้ามไปจะหาจิตความสุขไม่ได้ ภายนอกก็เป็นของจําเป็นภายในก็เป็นของจําเป็นในเมื่อเราได้ทราบชัดว่าต่างสิ่งต่างเป็นของมีคุณค่าโดยความรอบครอบแล้วอนุประวาโดก็หมายถึงเป็นสุภาษิตสุภาษิตคำพูดท,ที่นิ่มนวลอ่อนหวาน ไพเลาะเพราะจิตเพราะใจแก่ผู้ได้ยินได้ฟังอนุปาคาโตจากการจากการเหียดเยียนและทำลายเขาให้ร่มจมลงไปจากชีวิตจิตใจชาแต่ละตัวละตัวคนแต่ละคนละคนเมื่อมีชีวิตครองตัวอยู่เขาย่อมมีคุณค่าในตัวของเขาเมื่อได้ทำลายเขาลงไปเสียคุณค่าของเขาก็ลดความสุขของเขาก็ลด ดีไม่ดีก็ถึงทิบหายไปเนื่องจากการทำลายของเราตัวของเรามีคุณค่าแค่ไหนมีความรักตัวแค่ใดเขาก็ย่อมมีความรักตัวของเขาแค่นั้นแม้ที่สุดจะเป็นมดตัวเล็กๆเขาก็มีคุณค่าสำหรับตัวของเขาปาติโมเคจะสร้างโมโลเราได้รักษาศีลประเทศใด ก็ขอให้ทั้งรวมในสีลของตนผู้รักษาสิลสิบสองร้อยี่จ็ดก็ทั้งรวมตามหน้าที่ของตนผู้รักษาสินแปดสินห้าการใดสมัยใดก็โปรดได้รักษาให้มีความบริสุทธิ์ตามการที่ตนได้สมทานนิพนธ์อธิษฐานเอาไว้ถ้ายินได้รักษาให้มากเข้าไป ส่วนปมนิจศีลในสีนห้ายิ่งก็ยิ่งเป็นการดีไม่เป็นของที่จะขาดทุนศูนย์คุณงามความดีไปเพราะการรักษาศีลและไม่เป็นผู้ล่มจมไปจากสมบัติทั้งหลายทั้งปวงเพราะการรักษาศีลห้าเพียงเท่านี้มัตตันดุตาจากผัดตัดมิ่ง เราก็รู้จักประมาณในการจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวของเราผู้อยู่ครอบครัวไม่เพียงแตสอนแต่พระเพราะว่าปากท้องมันมีแต่พระคารวาสญาโยมก็มีเหมือนกันคนที่มีความชื้นุ่ที่ล่าชื่นเกินตัวนั้นเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนเพราะไม่รู้จักประมาณในการจับจ่ายใชย้ทรัพเพื่ออาหารการบริโภคเครื่องใช้เครื่องไม้สอยต่าง <S <S ๆท่านจึงกล่าวไว้ว่าอารักษ์สัมปทาเบื้องต้นก่อน อุทานสัมปทาให้มีความขยันหมั่นเพียรเพราะศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้ปนเกียดคร้านแต่สอนให้คนมีความขยันหมั่นเพียรในการงานที่ชอบซึ่งจะเป็นผลประโยชน์แก่ตนและคนอื่นเท่านั้นเศรษฐกิจถ้าขาดความเพียรแล้วจะเป็นเศรษฐกิจที่จเจริญรุ่งเรืองไปไม่ได้บ้านใดเมืองใดที่มีเศรษฐกิจ,จเจริญรุ่งเรืองก็เพราะความขยันหมั่นเพียรเป็นหลักฐานสําคัญเป็นเครื่องประกันไว้ เมื่ออุทานสัมปทาเป็นผู้สแสวงทับสมบัติมาได้โดยการโดยความชอบธรรมจากกิจการงานนั้นนั้นแล้วภารักษาสมปทาก็ให้ถึงท่อโดยการรักษาควรจับจ่ายใช้สอยเพราะเหตุแห่งนี้แห่งแห่งความจําเป็นมากน้อยเท่าไหร่เราต้องกําหนดดูความจาเป็นแล้วกระจายทรับไปเท่าที่ความจําเป็นมีขึ้นมาเราจะให้นิจใส เป็นของจําเป็นมากกว่าเหตุการณ์ที่แสดงขึ้นมาถ้าจะปล่อยให้นิสัยมีความจําเป็นมากกว่าแล้วคนคนนั้นจะมีความจําเป็นตลอดมันเพราะเคยชินการจัดจ่ายใช้สอยดูวยความสุดุดสุดลายจนกลายเป็นนิสัยที่ไม่มีฝาปิดเปิดทั้งวันทั้งคืนเงินได้มาตั้งล้านล้านก็ไม่กี่วันศูนย์หายไปเหมือนกับว่ามีปิดนั่นแหละนี่นี่คือขาด ความรู้จักประมาณคนที่รู้จักประมาณต้องจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จําเป็นเท่านั้นถ้าไม่จําเป็นแม้จะอยากต้องการอยากซื้อก็ไม่ซื้อเพราะเห็นว่าไม่จําเป็นซื้อมาแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์นอกจากจะเสียทรัพย์ที่มีคุณค่าซึ่งเราหามาได้ด้วยกำลังเลี้ยงแรงของเรา ยิ่งสมยัยทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมมีมากมายเงินไหลออกจากกระเป๋าวันหนึ่งไม่ทราบเท่าไหร่เหมือนกับน้ำไหลอันนั้นก็จำเป็นอันนี้ก็จำเป็นมีจำเป็นไปเสียทุกร้านส่วนที่จะจำเป็นในการเก็บทรัพย์ไม่มีมีแต่จำเป็นในการจ่ายได้มาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเพราะเราเป็นมหาโจรต้นเรายิ่งกว่ามหาโจนอื่นที่จะมาต้นเรา เก็บไว้ที่ไหนเราก็รู้เราเป็นคนเก็บเองเอาไปฝากในคลังเราก็เป็นคนไปฝากเองแล้วก็ไปเบิกอ,ออกมาได้จ่ายไปเป็นหมดนี่ถ้าความไม่รู้จักป,ประมาณและความเคยชินของใจที่รั่วปในทางนี้มากแล้วต้องเป็นเช่นนั้นเป็นเท็จคาตสังหารทรัพย์สมบัติของตนเพี้ยงไปหมดยิ่งกว่ามหาโจรเีย ได้ยินว่าโจรผู้ร้ายป้นบานไหนเมืองใดก็รู้สึกเดือดร้อนวุ่นวายกลัวกันจนตัวสัน่นแต่เราเป็นโจรเป็นผู้ร้ายป่นเราจนเพราะอำนาจของความไม่รู้จักประมาณซึ่งเกิดมาจากความอยากมันเกินตัวนั่นมากมายิ่งกว่าโจรน,นี่คือความไม่รู้จักประมาณในธรรมบทนี้ถ้าเป็นผู้รู้จักประมาณแล้วมีมากมีน้อยก็พออยู่พอกินพอเป็นพอไป พอถือความจาเป็นเป็นเหตุคนที่ถือความจาเป็นเป็นเหตุนั้นคือคนมีหลักธรรมเรียกว่ามัตตันยุตตาปันตัญจชยานาสน,าานังท่านหมายที่นั่งที่นอนอาจังดเป็นมาก่อเกี่ยวกับน,นักบวชถ้าเราเวลาบําเพ็ญเราก็ต้องการเช่นนั้นเหมือนกันเพราะสถานที่เอื้กระเดิดเนหาค,ความเพลิดความเพลินเราก็เคยผ่านมากับโลกเขาแล้วเพราะเราก็เป็นโลกคนหนึ่ง เาดูอะไรเห็นอะไรเราก็มีก็ดูมอนเขาดูผ่านมาแล้วไปยังไงบ้างในกติเครื่องเกินใจอะไรก็ได้แต่ความเพลิดเพลินนอกจากทรัพย์สมบัติเสียไปแล้วน้ยยําใจของเรานิสัยขอยงเรายัางเสียไปเพราะสิ่งเหล่านั้นอีกเราก็ได้ไขขวนมาแล้วเพราะถึงวัยนี้แล้วเป็นวัยที่ไขขวนไม่ใช่วัยที่จะเพลิดเพลินไปโดยทายเดียวเราก็พยายามม่งหาความสงบเป็นหน่งบรรดาทุกๆท,ท,ท่านไทยอุตส่าห์มาจากสถานที่แห่งไกล เสียทั้งเวลาเวลาเสียทั้งการงานเสียทั้งทรัพย์สมบัติไม่มีความเสียดายอุตส่าห์ากบัญหันหน้ามาขอจะให้เลยเป็นไปตามอัตธรรมคําสอนของรพระุธเจ้าที่ได้เชื่อมันในภายในจิตใจ,จแล้วอะไรจะหมดก็หมดยังก็ยังไม่เช่นนั้นก็มาไม่ได้จึงขอขอบคุณและอนุโมทนาบรรดาทุกทท่านถ้าหากว่าพระพุทธศาสนาจะมีดังท่านทั้งหลายที่พาดํานดเนินอยู่นี่ เป็นไปจํานวนมากแล้วศาสนาพุทธของเรานี้จะมีความเจริญไม่ใช่ในน้อยนอกจากพุทธศาสาานาจะเจริญแล้วประชาชนพลเมืองที่เดินจุดต,ตามพวกเราจุดท้ายภายหลังก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมเช่นเดียวกับที่เราได้พาดํานเนินอยู่หน้าบัดนี้คําว่าที่นั่งที่นอนอัศงัดนั้นในธรรมบทนี้หมายถึงผู้บำเพ็ญธรรม เพื่อจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของใจโดยชัดเจนเพราะอยู่ในสถานที่ก,กระเดื่อเฮาเสียงนั้นเป็นเครื่องรบกวนและมาครอบจิตของใจของเราไม่อาจสามารถจะรู้เรื่องของตัวเองทั้งที่เป็นส่วนอยากส่วนกลางส่วนละเอียดได้ดังนั้นท่านจึงสอนให้หาที่สงัดวีเวจะอยู่ก็ให้สงัดจะเดินจะไปไหนมาไหนก็ให้อยู่ ในบริเวณคือสถานที่อันสงัดจิตใจที่มีความรู้สึกอยู่กับตัวเองนั้นในเมื่อไม่มาไม่มีสิ่งมารบกวนหรือมาครอบไว้แล้วก็จะรู้สึกในความรู้สึกของตัวเองเด่นชัดขึ้นโดยลำดับจนปรากฏว่าหมดทั้งตัวนี้มีแต่ความรู้เท่านั้นเด่นอยูน่นี่ก็อาศัยความสงบความสงบภายนอก เป็นบาดฐานที่ให้เกิดความสงบภายในเมื่อความสงบภายในปรากฏขึ้นมาความรู้สึกของตัวเป็นอย่างไรคิดไปทางที่ดีที่ชั่วสามารถจะรู้ได้ในกระแสของใจที่คิดไปคิดมาพอกระเพื่อมขึ้นมามากน้อยต้องรู้เพระใจมีความสงบแล้วเหมือนกับน้ําที่มีกาลังนิ่งอาจจะมองเห็นเงา สง่ดัดภายนอกแล้วก็มาสงัดภายในออกจากสงัดภายในแล้วก็สงัาจากกี่เลสดทั้งหลายได้คือสงัาคําว่าสงัดภายในนี้เป็นความกว้างที่เลสดมีความสงบเข้าไปก็เรียกว่าสงัดเลยจากทีเลสดมันสงัดลืมหมดสิ้นไปแล้วนั่นก็กลายเป็นสุปทิวิเวคคือสงัาัดจากทีเล็เสค่สีเดียว มีต่อเนื่องกันมาอย่างนี้เมื่อเราได้อยู่ในสถานที่สงัดอย่างนั้นเราจะประกอบอธิจิตคืออธิจิตเจเจโยโคก็เป็นความสะดวกสบายประกอบได้ง่ายฟังท่านว่าอาธิจิตตามธรรมนาของจิตที่ไม่ได้อบรมไม่มีความยิ่งภายในตัวเองยังมากก็ทรงไหว,วเท่านั้นเพราะนั้นก็ต่ําลงไปต่ําลงไป ้าราอาศัยสถานที่และการอบรมให้เหมาะสมแล้วจิตก็จะมีความเจริญขึ้นไปเป็นลำดับนั่นแหละท่านเรียกจิตยิ่งขึ้นไปเป็นลำดับ,บยิ่งขึ้นจนสุดยอดเหมือนพระหันพันสองร้อยห้าสิบองค์ที่พระพุทธเจ้าทรงประทานโพวาสไว้มาขะเดือนสามนั้นเป็นทั้งแหลก จากนั่นมาก็เราทั้งหลายก็เดเถือเอาเป็นคติตัวอย่างสักการะบูชาและเลึกถึงองค์ของท่านแม้จะไปนมีพานแลว้วก็ตามก็เป็นเพียงรูปกายเท่านั้นส่วนคุณธรรมยังเป็นเครื่องศักดิ์สิทธิพิเศษสามารถที่จะยังผู้มีความน้อมหรือประพฤติธปฏิบัติตามให้รับผลโดยไม่มีการขาดตกบกพ่องไปแม้แต่น้อย เมื่อเราเป็นผู้มีความขยันหมั่นเพียรอุตสาห์พยายามบำเพ็ญตนอยู่เสมออบรมจริตใจของเราให้มีความยิ่งขึ้นไปเป็นลําดับลำดับคือยิ่งจากขั้นนี้ยิ่งจากขั้นนั้นขึ้นไปขึ้นไปขั้นนั้นขั้นนั้นเป็นลําดับลําดับก็จะกลายเป็นจิตที่จระเดินยิ่งเหมือนอย่างจิตพระพุทธเจ้าและสาวกบาลานทั้งหลายนั่นท่านผู้พ้นจากภัย จากเครื่องกดท่วงจิจใจถึงแดนแห่งพระนิพพานเรียกว่าอันปาทิเสสนิพพานดับธาตุขันซึ่งเป็นภาระในคราวมีชีวิตอยู่แล้วเป็นอันว่ามีความถูกสมบุญอย่างเต็มที่ นี้ขออธิบายธรรมะระยอ,อกเพียงตรมนี้ให้บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายจึงขอยดิดธ,ธรรมเทศนาเพียงตรงนี้เอว่